สบายดีสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเอื้อ Channel เด้อ มื้อนี้บ่าวน้ำเราพาทุกคนไปเซอร์อัน เซอร์ไส้กุ้งเนาะ เซอร์ไส้กุ้งที่บ่าวน้ำอัน เซอร์อันนี้อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นไส้กุ้งที่เราสิไปเซอร์ ปลาละเซอร์ได้บักหลายๆเนาะแต่ว่า บ่าวน้ำก็ไม่ได้เซอร์หลายมื้อ จากลงมาจากได้พักผ่อนมื้อหนึ่งสองมื้อเนาะ วันนี้บ่าวน้ำก็เลยสิไป หาเซอร์กุ้งลองเบิ่ง แถวหน้านั่นแหละจักมันได้หรือไม่ได้ก็ไปเบิ่งเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวบ่าวน้ำสิไปหาเลาะเซอร์ก่อน บรรยากาศอยู่ไร่อยู่นา ข้าวนาก็งามอยู่แต่ว่า ผักหลุมนี่สิเป็นมีแต่หญ้าเด้อ ที่ผักตัวเทิง ตัวเทิงมันที่ที่บ่าวน้ำมาดำ มันก็งามอยู่เพราะว่าเมื่อวานเมื่อวานมื้อซืนนี่อีพ่อเลา มาดูดน้ำเซอร์แล้วก็หว่านปุ๋ยเซอร์แต่ว่าน้ำมันมีอยู่ น้ำมันมีอยู่ฮอดเหือนาซ้ำ จักสิเฮ็ดแนวใด ข้าวนาข้าวผายก็ตายก็แดงก็มี ใครแน่แต่ด้าอันดับนี่แหละ อันตัวที่หว่านผายหั้นมีได้เพิ่นเลยมีแต่หญ้ากับหญ้า พู้ เต็มอยู่ทางหลุมนะ โอเคเดี๋ยวบ่าวนำสิพาทุกคนไปหาเซอร์อัน เซอร์ไส้กุ้งก่อนเนาะไปเบิ่งก่อนว่าในคลองมันสิปานใดหรือไม่ได้ เพราะว่าเห็นแต่น้ำในคลองน้ำอยู่เหือนาน่ะบ่มี ป่ะทุกคนไปเซอร์เบ็ดเซอร์ไส้กุ้งนำกัน ไป หาเซอร์ไส้กุ้งนี่ หาปลาแบบนี้เลย ตรงเลงตรงเลง ข้าวนาก็ไม่ได้งามปานเลยดอก กำลังแดดเนาะแดดสามโมงใกล้สิสี่โมงแล้วบ่าวน้ำก็เลย แล้วพาทุกคนไปหาปาน เสื้อไส้เนาะ มันก็สิย้อนแสงแหน่จักหน่อยเนาะ เดี๋ยวบ่าวนำสิให้เบิ่ง มีได้มีข้าวเลยมีแต่หญ้า หญ้าล้วนๆบ่มีข้าวเลย สิเป็นข้าวของเอื้อยเนาะ ข้าวเอื้อยนี่ไคแน่เพิ่นนั่น เพิ่นฉีดยา มันก็เลยบ่มีหญ้านะ กลับมานาของบ่าวน้ำ บ่มีหยังเลย มีแต่ มีแต่หญ้า ไคแน่แต่ลูกข้าวนาแซงเนาะ เหือใหญ่นี่นี่ ข้าวนาเหือใหญ่ของบ่าวน้ำ ก็คักอยู่ปีนี้นะ กำลังมาน กำลังสิออกข้าวก็ได้ นี่ก็จะเป็นคลองที่บ่าวน้ำสิมาปานเสื้อใส่เนาะ เดี๋ยวบ่าวน้ำลงไปปานก่อน ปาดแล้วแล้ว เฮาก็สิเอาไส้มาเสิร์ฟบาดนี้ เสร็จแล้วครับ ใส่สองหลัง นี่เฮาก็สิใส่แบบนี้เนาะ ใส่พู้น ปลาเพิ่นบอนมาทาแล้วพู้น ปลาน้อย ปลาซิว เฮาก็ใส่แค่ส่ำนี้ สองหลัง เดี๋ยวบ่าวน้ำก็สิไปใส่ทางพู้นอีก เพราะมันมี มีขัวข้ามนานเนาะ แล้วก็สิ สิเลาะขึ้นไปเบิ่งทางนั้นนำ บางทีมันมีบ่อนใส่ โอเคจ้ะทุกคน นี่ก็จิเป็นข้าวหน้าหาใหญ่ของบ่าวน้ำเนาะ ข้าวเพิ่นกำลังเริ่มสิออกแล้ว ห้องก็เริ่มใหญ่แล้ว สิได้เกี่ยวแต่หน้าหาใหญ่แหละ เพราะว่าทั้งเทิงนั้น คือสิบ่ได้เกี่ยวดอก มีแต่หญ้า บิน นาบ่อน้ำนกหลายหลาย คันแม่นมักต่อนกคือเขานะ มาต่อก็ได้ ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นหน้าของป้าบ่อน้ำ เข้าหน้างามอยู่เด้อ หน้าหาใหญ่ หน้าบ่ได้ว่านเด้อ เพราะว่าเป็นหน้าอันที่เกี่ยว เกี่ยวอันเข้าไปแล้วลูกมันเนาะ ลูกมันขึ้นมา ลูกมันขึ้นมาก็เกาะบักไงบักไงเป็นนี่เลยนี่ นกก็หลายขนาด เสียงนก ฮ้องน้องแซวๆอยู่ ฟังนี่ก็บ่ ป่ามันเคาะ ป่ามันบ่มีน้ำเล่นเนาะ มันสิกระแดงตายแล้วนี่ก็ผู้ โอ้ ป่าก็หลายแท้หลายวางนี่ก็ผู้ โอ้คักเด้ข้าวดอนนี่ บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยในป่าตามธรรมชาติเลยนะเล็ด เอาไปว่าตามมีตามเกิดเลยเด้อ อันนี้ไม่ได้เสื้อฝุ่นเสื้อปุ๋ยเลย เพิ่นเสื้อแต่ หน้าดำทั้งเทิงเนาะ หน้าสามสี่เหอนะเพิ่นเสื้อ หน้าเหอตัวนี้เพิ่นบ่ได้ลงมาเสื้อเลย หน้าหายใหญ่เพิ่น โอ้ โอ้ป่าคักเลย ถ้าแม่นได้น้ำในเซิน เซินในหน้าของคอยนี่ก็ได้หลายอยู่เล่นป่านี่ โอ้ เบิ่งในนกปุ๊ ขึ้นมาแล้วจ้าทุกคน เพราะว่า บ่อนบ่น้ำไปหาเลาะใส่ใส่มันบ่ได้เนาะ เพราะมันมีแต่บ่อนน้ำแห้งมันก็เลยบ่มีมองใส่ ขึ้นมาแล้วก็ มักหุ่งของน้องละมันปีนี้ดกดก ดกแห้งเด้ เพราะว่ามักหุ่ง ของบ่อน้ำปีนี้บ่ได้เลย มาเห็นเขาแล้วก็เป็นตาขี้ขานเบิ่งนะก็พูสภาพของข้าวนาบ่าวน้ำ มันบ่ได้แม่นข้าวเด้อนี่มีแต่หญ้ากาบขาวหญ้าไปขนนะ บ่ได้ได้ข้าวเลยมีแต่หญ้า จักแนวสิเฮ็ด ก็สิเป็นเถียงของน้องลำมัน หลายคนก็ถามเข้ามาเนาะน้องลำมันเพิ่นบ่อยู่เพิ่น ว่าน้องลำมันเพิ่นไปสวน สิเป็นเถียงนาของบ่าวน้ำเองเนาะ สภาพ สิไปหาใส่กุ้งแล้วเลยเนาะ ก็สิไปหาเลาะเบิ่ง ให้เบิ่งหน้าก่อน เสียงนกกระตุงฮ้องตุ้งตั้งตุ้งตั้ง ก็เลาะเบิ่ง ไร่นาก็เป็นตะเลาะแต่แถวนี้ล่ะนี่ หม้องอื่นก็บ่ได้เป็นตะเลาะดอก โอ้ นี่คือ มักพริกของปลาเนาะ พริกของปลาบ่อน้ำเต็มอยู่ แต่ว่าดำสิพาทุกคนมาเบิ่ง นี่คือพริก พริกของป้าบ่อน้ำนะจ๊ะนี่นะ งามแท้งามว่า กำลังสุก โอเคจ้าทุกคน คลิปนี้กับบ่าวน้ำสิได้ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ ไปเจอกันมื้ออื่นเนาะว่าเฮา สิมายามกุ้งแต่เช้าๆเช้าๆเนาะบรรยากาศมันสิเป็นจั่งใดก็มาติดตามชมกัน มื้ออื่นเนาะมื้อนี้กับบ่าวน้ำสิขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ สวัสดีครับ